ปุ๊มีชื่อจริงว่าปิยมาศมนยกุล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งตรงกับวันปิยมหาราชพอดี ที่จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาจากโรงเรียนศรีสุริโยไทย หลังจากพ่อแม่แยกทางกัน แม่เจือได้พาเธอไปอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เธอจึงได้เรียนต่อจนจบระดับปวสที่นั่น ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ปุ๊ปิยมาศอายุ สิบเจ็ด ปี ขณะกำลังเรียนนาฏศิลป์กับครูสัมพันธ์พันมณี ครูนาฏศิลป์ประจำสถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม สุรินทร์แสงขำ เจ้าหน้าที่ฝ่ายรายการทีวีของสถานีไปเห็นเข้า จึงได้ชักนำชักชวนให้เธอเข้าสู่วงการ โดยเริ่มต้นด้วยการเดินแบบแฟชั่นเสื้อผ้าต่างๆ อยู่พักใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เธออายุย่าง สิบเก้า ปี ได้เข้าร่วมประกวดนางงามที่ทางสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียน เป็นเจ้าภาพจัดขึ้น เรียกว่านางงามมิส บี ซี ซี ผลปรากฏว่าเธอได้รองนางงามจากเวทีนี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เวทีนางงามกลายเป็นใบเบิกทางให้เธอก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขังแปด คือหนังเรื่องแรกของเธอ ในบทของผู้ต้องขังหญิง ดาวสวัยไพจิตร ได้ประกบกับสองพระเอกดังแห่งยุค สรพงษ์ชาตรี และกรุงศรีวิไล หนังจากค่ายบางกอกการภาพยนตร์ มีวินิตภักดีวิจิตรกำกับการแสดง ปรากฏว่าหนังประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น ทำรายได้ถึง สาม ล้านบาท ปุ๊ปิยมาศมนยกุล แจ้งเกิดทันที เธอเข้าวงการในห้วงยามที่หนังชีวิตกำลังมาแรง ทุกค่ายหนังต่างแข่งขันกันสร้างหนังชีวิตออกมาเป็นระลอกใหญ่ ก่อนหนังบู๊ภูธรจะแทรกบ่อน้ำตาดราม่าแย่งพื้นที่ตลาดหนังได้สำเร็จ แน่นอนว่าหนังทุกค่ายเต็มไปด้วยแนวระเบิดภูเขาเผากระท่อมแทบทั้งนั้น หลังปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมา หลังจากที่ขังแปดแจ้งเกิดให้เธอแล้ว เธอจึงได้มีโอกาสเล่นในบทบาทอันหลากหลาย กระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หนังบู๊ภูธรได้ยึดหัวหาดหนังไทย นานร่วมทศวรรษ หลังจากเธอเข้าวงการได้ไม่นาน คือราวหลังปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กำธรทัพคันไลเป็นนักแสดงอายุ สามสิบสาม ปี ขณะนางเอกน้องใหม่อย่างปุ๊ปิยมาศมนยกุล เพิ่งย่างเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสอง ของชีวิต แรกพบศพพัก เธอไม่ได้สนใจนักแสดงหนุ่มขี้เก๊ก แต่งตัวเวอร์ ขับรถแรงอย่างกำธรทัพคันไลเลยแม้แต่น้อย กลับรู้สึกไม่ถูกชะตาเสียด้วยซ้ำ แรกเริ่มเข้าวงการ ช่วงนั้นเธอยังไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเอง จังหวะนี้เองที่นักแสดงหนุ่มอย่างกำธรจึงเสนอตัวขันอาสาไปรับไปส่ง และด้วยความจำเป็น บวกกับเหตุผลประกอบสร้างอีกหลายอย่างในเวลานั้นทำให้เธอยอมรับการช่วยเหลือ ยอมรับน้ำจิตน้ำใจจากเขา ให้เขาช่วยพาไปทำธุระ ไปหาหมอ ไปซื้อเสื้อผ้า และไปรับไปส่งที่บ้าน ต้นรักของคนทั้งสอง จึงเริ่มผลิบานขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้กรอบเกณฑ์ประเพณีอันดีงาม และอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นับย้อนขึ้นไปอีกหลายปี วงการหนังไทยมีกฎเหล็กที่ถือเป็นข้อห้ามข้อใหญ่อยู่ข้อหนึ่ง นั่นก็คือห้ามนักแสดงมีแฟน โดยเฉพาะพระเอกนางเอก หรือนักแสดงตัวเอเอเด่นๆทั้งหลาย รสนิยมของคนดูสมัยนั้น เขามองว่าดารานักแสดงคือสมบัติของเขา เขาจึงรักและหวงแหน ชนิดที่ใครจะมาแย่งดารานักแสดงที่ตนชื่นชอบไปจากเขาไม่ได้ หากนักแสดงคนใดมีแฟน หลายครั้งถึงขนาดโดนแฟนคลับเหล่านี้บอยคอตคือไม่ติดตามผลงานอีกต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะมีผลกระทบต่อไปอีกมากมาย ปุ๊ปิยมาศหลังแจ้งเกิดจากเรื่องขังแปดปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เธอก็ได้มีผลงานต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งมากกว่า ยี่สิบ เรื่องด้วยกันเป็นการรับบทบาทที่หลากหลายทั้งหนังบู๊ดราม่าชีวิตและหนังผีเช่นโรงแรมผีหัวใจร้อยห้องพยองอสูรสวาทชุมแพสามหัวใจสิงสลัมอีสาวอันตรายไอ้แมงดาเสาห้าทีใครทีมันทางเสือผ่านลูกเจ้าพระยาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ความรักระหว่างเธอกับกำธรสุกงอมหอมหวานแต่ก็เป็นรักต้องห้ามในยุคที่คนดูไม่ยินยอมให้นักแสดงที่ตนชื่นชอบมีแฟนได้ในที่สุดเพื่อตัดปัญหาเธอจึงตัดสินใจแอบไปแต่งงานกับชายคนรักไกลถึงต่างจังหวัดนั่นก็คือที่จังหวัดนครสวรรค์โดยมีญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยานความรักในครั้งนี้คำว่าชีวิตครอบครัวได้เริ่มขึ้นณวินาทีนั้นหลังจากใช้ชีวิตร่วมกันไม่นานธุรกิจใหม่ที่ทั้งสองกระโดดลงจับคือเปิดบริษัทสร้างหนังในยุคนั้นถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วที่ให้ภรรยาเป็นผู้อำนวยการสร้างให้สามีเป็นผู้กำกับการแสดงเหมือนอย่างคู่ของคมอัคเดชผู้สร้างหนังรายใหญ่ก็ยกให้ภรรยาครองตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างเช่นกันแล้วตนก็มาเป็นผู้กำกับการแสดงบริษัทสร้างหนังอย่างสยามสตาร์โปรดักชั่นของกำธรทับคันไหลกับปุ๊ปิยมาศมนยกุลก็เช่นกันทายาทป๋องแป๋งหนังเรื่องแรกของบริษัทเข้าฉายเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผลปรากฏว่าหนังตลกแนวตลาดแต่ตะลุยแหลกเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นเป็นประวัติการณ์สมบัติเมธานีผู้รับบทพระเอกเคมีเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อกับปุ๊ปิยมาศผู้รับบทนางเอกในเรื่องและที่กำธรได้ทำแหวกแนวกว่าใครๆจนถือเป็นนวัตกรรมใหม่ทางการตลาดหนังนั่นก็คือการผลิตของเล่นเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกคนดูโดยเฉพาะคนดูเด็กๆและวัยรุ่นกลายเป็นไอเดียสำคัญของผู้กำกับไอเดียบรรเจิดคนนี้ไปในที่สุดที่หนังทุกเรื่องที่เขาสร้างจะต้องมีของเล่นเป็นตัวแทนของเรื่องนั้นๆด้วยทุกครั้งเรียกว่ากำธรทอยจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กำธรกับปิยมาศคู่รักคู่หวานแห่งวงการหนังได้สร้างหนังร่วมกันถึง สิบสอง เรื่องซึ่งล้วนแต่เป็นหนังตลกทั้งนั้นที่แหวกแนวตลาดหนังบู๊ภูธรออกมาได้สำเร็จและอย่างสง่างามนางเอกผูกขาดทั้ง สิบสอง เรื่องจะเป็นใครไปไม่ได้กำธรเลือกคู่ชีวิตของเขาเป็นนางเอกนั่นก็คือปุ๊ปิยมาศนั่นเองถือเป็นนางเอกหนังตลกคนแรกของวงการหนังไทยหนังทุกเรื่องกลายเป็นหนังทำเงินจนนักข่าวสายบันเทิงตั้งฉายาให้เธอว่านางเอกหนังตลกร้อยล้านคนแรกของไทยหนัง สิบสอง เรื่องเรียงลำดับตามปีที่สร้างคือทายาทป๋องแป๋งเคยใหม่ปึงปังเต้าหวยไหลเหลียว ไอ้หยาอาตือมาดามยี่หุบนางสาวเย็นฤดีสวัสดีคุณนายตะวันยิ้มแฉ่งแหม่มกะปิ อีจู้กู้ปู่ป้าแฝดแบบว่าและมาดามยี่หุบภาคสองจากอังกฤษถึงประเทศไทยไปบางปลาม้ามากรุงเทพมาดามยี่หุบถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของปุ๊ปิยมาศมนยกุลที่มีวลีติดหูว่ามาดามยี่หุบพลุพลุโผล่โผล่ใครยั่วโมโห ฉันโผล่ไม่หุบ ปุ๊ปิยมาศไม่อาจมีลูกได้ กลายเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เธอต้องเสียสามีไปกำธรทับคันไลแอบไปแต่งงานกับชลดาศรีราวี สาววัยไม่ถึง ยี่สิบ ปี มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าสกุลตลาทับคันไล เมื่อรักลงเอยอย่างนี้ นางเอกสาวตาโตสวยคมอย่างเธอ จะทำอย่างไรได้เล่า นอกจากทำใจ ปุ๊ปิยมาศตัดสินใจถอยหลังออกมา ด้วยความเข้าใจอดีตสามี และไม่โทษว่าเป็นความผิดของใคร เธอกับเขาได้หย่าร้างกันไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยความดีของอดีตสามี และด้วยความผูกพันที่เคยมีร่วมกัน เธอจึงกลับไปดูแลอดีตสามี จนถึงวาระสุดท้าย กำธรทับคันไลจากไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้วยโรคมะเร็งตับและปอด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปุ๊ปิยมาศในวัย ห้าสิบสาม ปี ได้สร้างความฮือฮาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยการสลัดอาภรณ์ให้ช่างภาพโน้ตมือหนึ่ง บีธีรพงษ์เลียวลักวงศ์บันทึกภาพเพื่อทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กแนว photo diary ชุด My Way เธอมองว่านี่คือทางของฉัน นี่คือสรีระเรือนร่างของฉัน นี่คือชีวิตของฉัน ครั้งหนึ่งในชีวิตเธออยากมีภาพตัวเองเก็บไว้เป็นที่ระลึก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นางเอกมาดามยี่หุบ ปุ๊ปิยมาศได้จ้องตากับความตาย เธอป่วยเป็นไวรัสซี เพราะรับบริจาคเลือดจากคนอื่น ผลของเชื้อโรคทำให้เธอเป็นโรคตับแข็ง และตับเสียไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เธอก็สามารถฝ่าฟันกับน้ำมือมัจจุราชรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์ ปัจจุบัน ปุ๊ปิยมาศมนยกุลยังรับงานแสดงและเป็นหนึ่งในคณะบุญที่ชื่อว่าคณะคนร่วมทาง ทำกิจกรรมกุศล บูรณะเสนาสนะ พระพุทธรูป ซ่อมแซมโบสถ์วิหารศาลาการประเรียน ด้วยทุนของชาวคณะเองที่ช่วยกันลงขันคนละไม้คนละมือ ตามแต่กำลังของศรัทธา ทุกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้วันนี้ของชีวิตเต็มไปด้วยคุณค่าและความสง่างาม ปุ๊ปิยมาศมนยกุล มันยากมากที่คนเราจะรักกันได้ ขอให้มีความสุขมากมายครับ เรื่องราวกระทบกระทั่งผิดใจกัน เกิดมีขึ้นได้ในทุกวงการครับ เพราะมนุษย์ต้องอยู่ด้วยกัน ความไม่เห็นด้วยเกิดขึ้นได้เสมอ นี่คือประสบการณ์ คืออีกหน้าการเรียนรู้ชีวิต ที่หากเรามองเห็นด้วยสติ ย่อมเกิดปัญญาแก่เราได้ วันนี้ หกเก้า Stories ขอหยิบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนำมาเล่าสู่กันฟัง ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของวงการบันเทิง ไว้สำหรับการเรียนรู้ ขอบันทึกเรื่องราวไว้ดังนี้ครับ กำธรทับคันไลนักแสดงชื่อดังในขณะนั้นจับมือกับปิยมาศมนยกุลนางเอกที่กำลังมาแรงคู่ชีวิตของเขาก่อตั้งบริษัทสร้างหนังขึ้นชื่อสยามสตาร์โปรดักชั่นทั้งสองคนประเดิมเริ่มสร้างหนังตลกเรื่องทายาทป๋องแป๋งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับเป็นหนังเรื่องแรกที่แหวกตลาดหนังช่วงนั้นที่ล้วนแต่เป็นหนังบู๊ระเบิดภูเขาเผากระท่อมรอยต่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อยู่ในช่วงฤดูหนาวที่ไม่สู้จะหนาวเท่าไหร่เพราะอุณหภูมิในใจของคนสูงกว่ากองถ่ายหนังใหม่เอี่ยมของค่ายสยามสตาร์เรื่องทายาทป๋องแป๋งกำลังเร่งมือกันคึกคักเพื่ออยากให้หนังตลกแหวกตลาดเรื่องนี้สำเร็จเสร็จสิ้นทันเข้าฉายต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ใกล้จะถึงนี้ กำธรทัพคันไลอายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นดารานักแสดง เป็นเจ้าของค่ายหนังสยามสตาร์ เป็นเจ้าของหนังเรื่องแรกในชีวิตคือทายาทป๋องแป๋ง ได้มอบหมายให้ดารินดารากรกำกับหนังเรื่องนี้อย่างพิถีพิถัน เพราะเป็นหนังวัดดวงว่าเขาคู่ควรจะเดินทางสายสร้างหนังมากพอหรือไม่ นอกจากสมบัติเมธานีปิยมาศมนยกุลเป็นนักแสดงหลักของเรื่องแล้ว ยังมีดาราสมทบอีกมากมายล้นจอ หนึ่งในนั้นก็คือหนิงนิรุตศิจันยาอย่างที่กล่าวมาแล้วครับว่าปีที่ถ่ายหนังเรื่องทายาทป๋องแป๋งคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปีนั้นหนิงนิรุตศิริจันยาอายุ สามสิบเอ็ด ปี เขาคือลูกชายนายตำรวจ เป็นนักแสดงที่เข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการชักชวนของเทิงสติเฟื่อง พิธีกรจอมโปรเจกต์ชื่อดัง ในหนังเรื่องทายาทป๋องแป๋งที่กำลังถ่ายทำกันอยู่นี้ หนิงนิรุตรับบทราชัน หนึ่งในลูกหลานตระกูลใหญ่ ผู้หมายใจมั่นใจเป็นหนักหนาว่า ตนเท่านั้นที่จะได้รับมรดกก้อนใหญ่ตามพินัยกรรมของคุณย่าใหญ่ แห่งวังธนาลัยที่กำลังจะเปิดอยู่ณบัดเดี๋ยวนี้การถ่ายทำก็ว่ากันไปตามบทบาทครับ และเรื่องราวที่ทำให้นิรุตและกำธรผิดใจกัน เริ่มจากที่กำธรได้ยืมรถยนต์ส่วนตัวของนิรุตมาใช้เข้าฉากในหนังเรื่องทายาทป๋องแปงด้วย พอถ่ายทำไปเกิดผิดคิวทำให้รถของนิรุตได้รับความเสียหายบางจุด สร้างความไม่พอใจให้กับนิรุตเป็นอย่างมาก แม้กำธรบอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ แต่ด้วยอารมณ์ที่กำลังเดือดของทั้งสองฝ่าย จึงทำให้มิอาจสงบเย็นลงได้ในทันที ส่งผลให้พอถ่ายทำเรื่องทายาทป๋องแปงเสร็จ นิรุตศิริจันยากับกำธรทัพคันไลก็เดินกันคนละทางในวงการมายา และหนิงนิรุตก็ไม่ได้เล่นหนังที่กำธรสร้างอีกเลย นับแต่บัดนั้นด้วยความเคารพกำธรทัพคันไลเกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในครอบครัวฐานะค่อนข้างมีกินมีใช้ เขามีพี่ชายคือกมลทัพคันไล ซึ่งต่อมาพี่ชายเขาคนนี้เป็นทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยและนักแต่งเพลง กำธรเริ่มต้นทำงานตั้งแต่เรียนจบชั้นมัธยม เป็นช่างเขียนป้ายคัดเอาท์รับราชการในกระทรวงการต่างประเทศ และธนาคารแห่งประเทศไทย ก่อนลาออกมาทำงานธุรกิจชิปปิ้ง โลกแห่งวงการหนังไทยเปลี่ยนไปฉับพลัน เมื่อมิตรชัยบัญชา พระเอกผู้ยิ่งใหญ่ เสียชีวิตกระทันหัน ขณะถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทอง ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ส่งผลให้ผู้คนหลั่งไหลเข้าสู่วงการบันเทิงมากมาย กำธรทัพคันไลคือหนึ่งในนั้น ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เขาเข้าประกวดเป็นดาราหน้าใหม่กับผลิตภัณฑ์น้ำมันใส่ผมยี่ห้อหนึ่งครับ โอกาสมาถึงแล้วทำให้เขาได้แสดงทั้งหนังและละครโทรทัศน์มีเพื่อนในวงการมากมาย หนึ่งในนั้นคือเพื่อนร่วมจังหวัดเดียวกัน สรพงษ์ชาตรี พระเอกที่กำลังมาแรง และมีผลงานเป็นที่จับตาในขณะนั้น ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วินิตภักดีวิจิตรหยิบบทประพันธ์ของอ้อยอัจฉริยกร หรือดาวสวัยไพจิตรเรื่องขังแปดมาสร้างหนัง กรุงศรีวิไลสรพงษ์ชาตรีแสดงนำ ส่วนบทดาวสวัยไพจิตรนางเอกของเรื่อง วินิตได้นางงามตำแหน่งรองมิส บี ซี ซี มาประเดิมเล่นหนังเรื่องแรก เธอคนนี้คือปุ๊ปิยมาศโมยกุล สรพงษ์กับกำธรเป็นเพื่อนสนิทกัน สรพงษ์เล่นเรื่องขังแปดประกบกับนางเอกหน้าใหม่คือปุ๊ปิยมาศเขาเห็นว่าเธอน่ารักดี สรพงษ์เลยเป็นพ่อสื่อให้กำธรกับปิยมาศได้พบและพูดคุยกัน ขณะนั้นกำธรอายุ สามสิบสาม ส่วนปิยมาศเพิ่งครบ ยี่สิบสอง ปี เมื่อแรกพบศพพักปุ๊ปิยมาศก็ไม่ได้สนใจนักแสดงหนุ่มขี้เก๊กแต่งตัวเวอร์แถมขับรถแรงอย่างกำธรแต่อย่างใดกลับรู้สึกว่าไม่ถูกชะตาเสียด้วยซ้ำแรกเข้าวงการนั้นปุ๊ปิยมาศยังไม่มีรถยนต์ส่วนตัวใช้กำธรถือเป็นจังหวะกามเทพคืออาสาไปรับไปส่งสาวเจ้าด้วยเหตุจำเป็นหลายอย่างปุ๊ปิยมาศเลยยอมรับความช่วยเหลือจากเขาให้เขาช่วยพาไปทำธุระไปหาหมอไปซื้อเสื้อผ้าและไปรับไปส่งถึงที่บ้านจนทั้งสองมีใจให้กันคบหาดูใจกันภายใต้กรอบเกณฑ์ประเพณีอันดีงามและอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ด้วยความฉลาดหัวไวด้านทำธุรกิจมีประสบการณ์การทำงานด้านชิปปิ้งมาก่อนกำธรเห็นว่าวงการหนังขณะนั้นกำลังตื่นตัวกันคึกคักเขาจึงเกิดไอเดียก่อตั้งบริษัทสร้างหนังขึ้นมาชื่อบริษัทสยามสตาร์โปรดักชั่นจำกัดค่อยๆก่อรูปก่อร่างขึ้นมาอย่างค่อยเป็นค่อยไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ความรักสุกงอมและยุคนั้นดารานักแสดงจะเปิดเผยชีวิตครอบครัวหรือการมีคู่ครองไม่ได้ประเดี๋ยวกระแสความนิยมลดน้อยลงกำธรกับปิยมาศจึงแอบไปแต่งงานกันเงียบๆที่จังหวัดนครสวรรค์มีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเป็นสักขีพยานรักอย่างถูกต้องตามประเพณีคำว่าชีวิตคู่ได้เริ่มขึ้นณวันนั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กำธรจับมือกับคนรักปุ๊ปิยมาศในนามของบริษัทสยามสตาร์โปรดักชั่นจำกัดสร้างหนังเรื่องแรกคือเรื่องทายาทป๋องแป๋งและตามธรรมเนียมสร้างหนังของยุคนั้นจะให้ภรรยาเป็นผู้อำนวยการสร้างสามีเป็นผู้กำกับการแสดงแต่หนังเรื่องแรกเรื่องนี้ปุ๊ปิยมาศในฐานะศรีภรรยาควบสองตำแหน่งคือเป็นทั้งผู้อำนวยการสร้างและเป็นนางเอกส่วนกำธรในฐานะผู้อำนวยการสร้างร่วมได้มอบให้ดรินดารากรกำกับการแสดงข้อความบนใบปิดหนังเรื่องนี้กำธรทำได้น่าสนใจยิ่งครับคือสยามสตาร์ใหม่แนวแปลกแหวกไม่ซ้ำแนวใครกำธรทัพคันไลเสนอหนังตลกแนวตลาดแต่ตะลุยแหวกทายาทป๋องแป๋งสมบัติเมธานีปิยมาศมนยกุลร่วมด้วยนิรุตศิริจันยาธริกาธิดาทิตพร้อมดารานักแสดงคับคั่งทายาทป๋องแป๋งเป็นบทประพันธ์ของนลินทร์บุษกรวิสิตแสนทวีถ่ายภาพสันติสุชาภาพยนตร์จัดจำหน่ายใบปิดหนังวาดโดยทองดีพานุมาตรหนังเข้าฉายต้อนรับเทศกาลตรุษจีนคือฉายวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่เด็ดกว่านั้นคือไอเดียบรรเจิดด้านการตลาดของกำธรซึ่งถือเป็นกิมมิคเป็นภาพจำของแฟนๆมาจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือมีของเล่นจากหนังมาวางขายหน้าโรงหนังด้วยอย่างเรื่องทายาทป๋องแป๋งเขามีป๋องแป๋งวางขายกลายเป็นของเล่นที่เรียกความสนใจจากคนดูทุกเพศทุกวัยภายใต้แบรนด์กำธรทอยทายาทป๋องแป๋งหนังเรื่องแรกของค่ายกวาดรายได้ถล่มทลายเป็นประวัติการณ์ทำให้กำธรและปิยมาศสร้างหนังเรื่องต่อไปอย่างไม่รอช้าและหนังทุกเรื่องที่สร้างจะมีของเล่นจากหนังวางขายหน้าโรงด้วยทุกครั้งจนถือเป็นนวัตกรรมใหม่ของวงการตลาดหนังจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กำธรทัพคันไลปิยมาศมนยกุลคู่รักแห่งวงการบันเทิงได้สร้างหนังไปถึง สิบสอง เรื่องซึ่งล้วนแต่เป็นหนังตลกที่แหวกตลาดจนเติบโตได้เงินล้านทุกเรื่องปุ๊ปิยมาศนั่นเองเธอได้กลายเป็นนางเอกตลกคนแรกของวงการหนังไทยนักข่าวสายบันเทิงได้ตั้งฉายาให้เธอว่านางเอกหนังตลกร้อยล้านโดยเอารายได้ทุกเรื่องมารวมกันครับหลังจากกระแสหนังลดลงกำธรทัพคันไลก็หันมาเล่นละครโทรทัศน์และเนื่องด้วยปุ๊ปิยมาศที่อาจมีลูกได้จึงเป็นสาเหตุให้ทั้งคู่ต้องหย่าร้างกันในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม กำธรแต่งงานใหม่กับสาววัยไม่ถึง ยี่สิบ ปี คือชลดาศรีราวี มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคน คือศกุนตลาทัพคันไล และต่อมากำธรล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง ด้วยคุณงามความดีที่เคยมีให้กัน ร่วมสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชีวิตด้วยกันมา พออดีตสามีล้มป่วย ปุ๊ปิยมาศก็วางเสียซึ่งความหลัง กลับไปดูแลเขาอย่างใกล้ชิด กลับไปดูแลเขาด้วยความห่วงใย อย่างนับถือความดีในกันและกัน จนถึงวาระสุดท้าย กำธรทัพคันไลเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้วยโรคมะเร็งตับและปอด อายุ ห้าสิบเก้า ปี ขอย้อนรำลึกอาลัยมาณที่นี้ด้วยครับ ผู้สร้างผู้กำกับไอเดียบรรเจิด ผู้ให้กำเนิดของเล่นหน้าโรงหนัง กำธรทัพคันไล ชื่อนี้คือตำนาน